การทำบัญชีรายรับรายจ่าย หมายถึงการจดบันทึกรายการข้อมูลด้านการเงินของการปฏิบัติงาน ทั้งที่เกี่ยวกับรายการที่รับเข้ามา และรายการที่ต้องจ่ายออกไป เพื่อให้มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องทางด้านการเงิน ตลอดจนผลของการดำเนินงานนั้นไว้ว่า คงเหลือเงินหรือไม่ จำนวนเท่าไหร่ และเปรียบเทียบผลการดำเนินกิจการว่า ได้กำไรหรือขาดทุน หากมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ เรียกว่า สภาพคล่องเป็นลบ แสดงว่ามีโอกาสในการก่อหนี้สูง หรือการที่เรามีรายรับมากกว่ารายจ่าย เรียกว่าสภาพคล่องเป็นบวก แสดงว่ามีโอกาสในการก่อหนี้สินต่ำ ซึ่งเมื่อคนที่มีสภาพคล่องการเงินต่ำ หรือมีรายจ่ายมากกว่ารายได้ จนต้องนำเงินเก็บออกมาใช้ และเงินเก็บนั้นหมดไปถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดหนี้สิน ดังนั้นเพื่อให้ทราบว่าค่าใช้จ่ายมาจากไหนมากที่สุด เราจึงต้องทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้เห็นภาพว่าเงินของเราไปตกอยู่ที่ไหนบ้าง เช่น ค่ากิน ค่าเดินทาง หรือค่าช้อปปิ้ง ทำให้เรารู้ตัวว่าควรลดค่าใช้จ่ายส่วนไหนมาเป็นเงินออม ทำให้โอกาสใช้เงินเกินตัวน้อยลงไปด้วย เช่น กินชาไข่มุกทุกวัน วันละสองแก้ว เฉลี่ยแล้ววันละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท หนึ่งเดือน คือ สี่พันแปดร้อย บาท หนึ่งปี คือ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท หากเราลดการดื่มกาแฟเป็นวันละแก้ว เราจะมีเงินเก็บ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทต่อปี สมมุติว่าเรานำเงินก้อนนี้ไปลงทุนในกองทุนรวมหุ้นในไทยเป็นระยะเวลา ห้า ปีต่อเนื่องกัน เฉลี่ยผลตอบแทนที่ หกเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เรามีเงินเก็บรวมประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาท ถ้า สิบ ปี จะมีค่าเท่ากับประมาณ สามแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งถือเป็นจำนวนเงินที่มากพอสมควร หากเราลดเหลือค่าชาไข่มุกเหลือวันละแก้ว ก็ช่วยประหยัดได้มากขึ้น เงินเหลือมากขึ้น นอกจากนี้ เมื่อมีการจดรายจ่ายทุกวัน จะทำให้เราเห็นค่าใช้จ่ายที่แท้จริงเป็นตัวเลข เมื่อเราต้องซื้อ หรืออยากได้อะไร จะทำให้เราใช้ความคิดและเหตุผลในการตัดสินใจมากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถแยกสิ่งจำเป็นหรืออยากได้ออกจากกันได้ง่ายขึ้น โดยกำหนดงบประมาณในการใช้จ่ายในแต่ละหมวด เช่น ค่าข้าวห้ามเกินวันละ สามร้อย บาทต่อวัน หรือ เก้าพัน บาทต่อเดือน ค่าช้อปปิ้งเดือนละ สองพัน บาท ถ้าเดือนไหนใช้เกิน อีกเดือนต้องใช้ให้น้อยลง ประโยชน์ของการทำบัญชีรายรับรายจ่าย หนึ่ง ทำให้ทราบฐานะทางการเงินในการปฏิบัติงาน สอง ใช้ประกอบการวางแผนในการทำงาน หรือในการใช้จ่ายเงิน สาม ใช้ในการติดตามการทำงานด้านต่างๆ สี่ ทำให้ทราบปัญหาในการทำงานและแก้ไขทัน ห้า ใช้รายงานผลการดำเนินงาน หก ใช้เป็นข้อมูลรายจ่าย ปรับลดค่าใช้จ่าย เพื่อให้เหลือเงิน หรือได้กำไรเพิ่มขึ้น เจ็ด นำวิธีการจัดทำบัญชีไปใช้ในชีวิตประจำวัน หลักการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายมีดังนี้ หนึ่ง เลือกรูปแบบการจดบันทึกรายรับรายจ่ายที่สะดวกและถนัด เพื่อเอื้อต่อการจดบันทึกทุกวัน ทุกครั้งที่มีรายรับรายจ่าย เช่น พกสมุดขนาดเล็ก หรือเลือกโหลดแอปพลิเคชันใส่มือถือก็สะดวกเช่นกัน สอง ควรตรวจสอบยอดบัญชีรายรับรายจ่าย และพิจารณาค่าใช้จ่ายเป็นประจำทุกวัน เพื่อทราบที่มาที่ไปว่า แต่ละวันใช้เงินไปกับอะไรบ้าง และใช้เงินไม่ให้เกินเป้าหมายที่กำหนด ตัวอย่าง การลงบัญชีรายรับรายจ่ายเบื้องต้นประกอบด้วย หนึ่ง วันที่ สอง รายการ สาม รายรับ สี่ รายจ่าย ห้า เงินคงเหลือ และอื่นๆ ตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคล การสรุปบัญชีรายรับรายจ่าย สรุปบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นประจำ หลังจากทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นรายวันแล้ว ควรสรุปรายรับรายจ่ายเป็นรายสัปดาห์และรายเดือน เพื่อตรวจสอบการใช้เงิน และเพื่อดูว่าสามารถออมเงินได้ตามเป้าหมายหรือไม่ หากมีค่าใช้จ่ายเกิน ควรปรับลดส่วนใด เพื่อควบคุมพฤติกรรมการใช้จ่าย ที่สำคัญคือ เมื่อมีเงินออมแล้ว ควรหาทางเก็บเงินเพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุด เช่น เปิดบัญชีฝากประจำดอกเบี้ยสูง ซื้อสลากออมสิน ทำประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ ซื้อหน่วยลงทุน ประกอบกิจการ เอส เอ็ม อี เป็นต้น